สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาเข้าครัวอีกเหมือนเดิมนะคะ เมนูวันนี้ก็คือทอดไข่ใส่ถั่ว นี่นะคะ เราก็ได้ถั่วมาแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็น ชิ้นๆเล็กๆแบบนี้นะคะ คือหั่นฝอยๆทอดกับไข่นะคะเคาะไข่ใส่ลงไปเลย ไข่ก็ใช้4ลูกนะคะ แล้วแต่เลยนะคะเพื่อนๆจะเอาไข่ กี่ฟองก็ได้นะคะ เติมซีอิ๊วลงไปนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลย อันนี้สมพรก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง นะคะคลุกเคล้านะคะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่อร่อยมากเลย สมพรก็ทอดกินเป็นประจำนะคะ ทอดไข่ใส่ถั่วหรือ ทอดถั่วใส่ไข่ <laughs> จะทอดแบบไหนก็อร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลย ตั้งกระทะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ อันนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ปรุงรสนะคะตามใจชอบเราเลย จะใส่ น้ำปลาซีอิ๊วน้ำมันหอยก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ น้ำมันร้อนเท ไข่ที่เราชงไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กลิ่นหอมนะคะ ทอดลงไปให้เหลืองเลยนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ถั่วเรากินแบบผัด มาแล้วนะคะ ผัดเผ็ด ก็ลองนำมาทอดกับไข่ดูนะคะ กลิ่นหอมมากเลย นี่นะคะ เราก็ทอดให้เหลืองเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันให้เยอะนิดนึงนะคะ ให้ไข่ฟู กลับแล้วนี่หอม กินกับข้าวร้อนๆนะคะ จะ จิ้มกับซอสพริกก็ได้นะคะ ซอสพริกนี่จิ้มกับไข่ทอด อร่อยอร่อยจ้า เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะคะ ทอดให้เหลืองก็จะหอมมากเลย ทอดไข่ใส่ถั่วนี้นะคะ กินก็จะกรุบกรุบนะคะ ถั่ว ที่เราหั่นใส่ลงไปนะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติ สำหรับคนที่ชอบกินถั่วนะคะ ถั่วเราก็ใช้ถั่วฝักยาวนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืองๆน่ากินนี่ หอมด้วยนะคะ วันนี้ก็เอาเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทอดไข่ใส่ถั่ว อร่อยอร่อยจ้า ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ